จ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ๊ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้ำเนยกินนัวกลับมาแล้วนะจ๊ะ กับพากินคลิปนี้นะจ๊ะ บ่หายไปโดนเลยกับการกินนะจ๊ะเนาะ มามื้อนี้เฮาได้แหนมเนือง แหนมเนืองมากินจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหนมเนืองทางนี้สิคือจั่งแหนมเนืองทางบ้านเฮาบ่ ทางอุดรขอนแก่นไปจั่งซั้นเนาะ แหนมเนืองทางประจวบอันเนี้ย สั่งเพิ่นมาพี่น้อง ชุดละ 160 บาท ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้เฮาก็ได้เอาน้ำ เอาอันอิหยังเกาะ แผ่นใส่น้ำไว้แล้ว มาจ้ะพี่น้อง กินนำกัน คันเอาออกมาข้างนอกเดี๋ยวมันติดกันนะพี่น้อง ก็เลยเอาไว้ในน้ำ นี่ แผ่นจั่งซี้พี่น้อง อันนี้ก็สิมีสลัดเนาะ อิหยังนี่ หอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อย นั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็โหระพา อันเนี้ย อิหยังเกาะ กล้วย กล้วยดิบเนาะพี่น้อง บักแตงหั่นมาแล้ว บักพริก กระเทียมเนาะ น้อยๆ เขาเจ้าหั่นมาให้แล้วเนาะพี่น้อง มากินนำกัน แล้วแต่ผู้ใดสิห่อจั่งใดเด้อ นี่วางไว้ นี่ก็สิมีหมู เขาเจ้าเสียบเป็นไม้มา ในแกะออก ถอดออกแล้ว กินส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ ใส่ลงไป อิหยังใส่ลงไปให้เบิด บักพริกบัดนี้ โอ้ กิน กล้ากินบ่น้อบักพริกนี่ กระเทียม กระเทียม โหระพา หอมเปรย์ใส่ลงไปเลย เอา เบิ่งสิลองกินบักพริกพี่น้อง โอ้ย อื้อหือ คือจั่งเมี่ยงปลานี่เนาะ นี่ เห็นบ่ล่ะ ทำจั่งซี้พี่น้อง เหี่ยซะเนาะ มา เข้าปากโลดบัดนี้ เบิ่งเด้อมันสิเป็นจั่งใดเนาะ มา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ได้การอยู่พี่น้อง ลองเอาเส้นไปข้างนอกก่อนบัดนี้ น้ำจิ้มแซ่บอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งน้ำจิ้มเพิ่น อยากลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ น้ำจิ้มนี่เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดไปแกะสูตรก่อน โอ้เริ่มเผ็ดแล้วยำบักพริกไปว่าหั่นนี่ เอ้ยใส่หลาย มีหยังใส่ลงไปให้เบิด มันจั่งแซ่บเนาะมันจั่งคุ้ม โอ้มันสิขาดบ่เนาะใส่ช้อนแล้วบัดนี้นี่ โอ้ เอาผักออกข้างนอกดีกว่ามันจั่งจับง่าย นี่ ใส่เบิดนี่ ใส่บักแตงลงไป กล้วย กระเทียมเนาะ พริกจักเม็ดอีก เผ็ดอีกแล้ว โหระพา หอมเปรย์ นะบัดนี้น้ำจิ้มเลย น้ำจิ้มใส่ลงไปเลย โอ้สิเหี่ยบ่เนาะบัดนี้ ห่อ โอ้เป็นการกินที่ลำบากแฮงเลย อืม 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 เผ็ด เผ็ด ยำบักพริก อืม อืม วางไปเลย โอ้เผ็ด แหนมเนืองนี่บ่ได้กินโดนแล้วเด้พี่น้อง ตั้งแต่เรียนอยู่พู้นน่ะ ตั้งแต่เรียนอยู่มหาเอ้ยเรียนอยู่มัธยมพู้นน่ะบ่ได้กินจักเที่ย คิดพ้ออยากกินก็เลยเขาเจ้าขายพอดีก็เลยสั่งมากินเลย ห่อก่อน ห่อข้างในก่อน นี่ โอ้เป็นตากินกว่าเก่าเดะล่ะนี่ ใส่ปากโลดบัดนี้ อือหือ อืม คำนี้แซ่บ หรือมันอาจจะขึ้นอยู่กับการห่อนำ คิดว่าเดะ อ้าว แกะยากแล้ว มันขาด <laughs> โอเค โอเค แซ่บคือเก่า หยิบออกยาก ขาด หมู เขาเอิ้นอิหยังวะ อิหยังนี่ล่ะ น้ำจิ้มก็เผ็ดอยู่เดะนี่ มีความแบบว่า มีถั่ว ถั่วในน้ำจิ้มเนาะ อุ้ย ใส่น้ำจิ้มแล้วก็จั่งห่อ อุ้ย เอาอันนี้ออกจักหน่อย ใส่น้ำจิ้ม ห่อเลยบัดนี้ ห่อข้างในก่อน นี่ นี่เริ่มห่อไปแล้วบัดนี้ <laughs> ใส่ปากโลด แซ่บ คิดว่ามันขึ้นอยู่กับการห่อนำเด้ ห่อจั่งสิแซ่บขึ้น 300% เลย <laughs> เวอร์อีหลีว่ะ มา กินอีกคำใหญ่ๆ คำหนึ่งพี่น้อง ก็สิไปละ ใส่ไปหลายๆ จุกๆ เลยค่ะ กระเทียมลงไป บักพริกอีกจักหน่อยดีบ่น้อนี่ หาหน่วยน้อยก่อน เอาบักพริกอีกจักหน่วยเนาะ เพิ่มอรรถรส หอมเปรย์ โหระพามา ใส่น้ำจิ้มโลดบัดนี้ น้ำจิ้มลงไปเนาะ นี่ จิ้มหลายๆ โลด ห่อบัดนี้ นี่ใส่สองแผ่นได้นี่ ห่อ นี่พี่น้อง โอ้ย เบิ่ง เป็นตากิน คำใหญ่ๆ เนาะ เห็นบ่ มา คำสุดท้ายแล้ว สิไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันโดนโพดคลิปอะ เดี๋ยวไปกินต่อ คำใหญ่ คำใหญ่โพด พี่น้อง แซ่บ โอเค ผ่าน แหนมเนืองผ่าน แต่ว่ามันสิแห้งๆ หน่อยๆ โพดเนาะ เนื้อเนี่ย เห็นบ่ มันสิแห้งๆ หน่อยๆ โพด มันก็เลยเป็นแบบได้หน่อย เอาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็น้ำเนยก็มากินให้เบิ่งส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ ให้เซาคิดฮอดกันเนาะ เพราะว่าบ่ได้อัดคลิปกินโดนแล้ว มื้อนี้ก็น้ำเนยก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้า ให้มันฮอด ในยูทูบขอให้ฮอด 500 ก่อนเนาะ 500 ซับก่อน อันนี้บ่ทันได้ฮอดเลย ขอให้ฮอด 500 ซับ แล้ว 1,000 ซับเลยเด้อจ้า ทั้งยูทูบแล้วก็เฟซบุ๊กเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ